ครับสวัสดีครับอยู่กับเพจรถตัดหญ้าบายช่างอั้มนะครับวันนี้ผมจะนำรถตัดหญ้าดีเซล 15.5 แรงใบวายนะครับ มารีวิวตัดหญ้า ให้ทุกท่านดูนะครับ รุ่นนี้ผมยังไม่เคยรีวิวการตัดหญ้าจริงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองตัดหญ้ากัน พื้นที่ตรงนี้นะครับหญ้า เป็นพื้นที่รกร้างนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ยี่ห้อคาวาม่านะครับ 15.5 แรงม้านะครับเครื่องยนต์ดีเซลหัวรถไถ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นรถใบวายนะครับขับเคลื่อน4ล้อ หน้าตัดกว้าง1 เมตร 10 เซนนะครับคันนี้ ในส่วนของช่วงหน้ามาครับหลังจากชิ้นนี้มาครับไปด้านหน้ามันจะเท่ากันทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเบนซินดีเซล1สูบ2สูบนะครับดีเซล3สูบช่วงนี้มาเนี่ยจะเหมือนกันหมด มันจะต่างกันแค่ช่วงหลังครับคือช่วงแท่นเครื่องเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับ รุ่นนี้จะยาวกว่าเขาหน่อยนะครับรุ่นนี้จะยาวที่สุด จะยาวกว่ารุ่นเบนซินสูบเดียวอยู่ประมาณเกือบ30 เซนนะครับรุ่นนี้ เพราะว่าเครื่องตัวนี้มันวางตามยาวนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูการทำงานของรถรุ่นนี้กันครับ นี่หญ้าไม่ยาวครับหญ้าบางๆดูเศษหญ้าใบวายที่ผมมาตัดไปรอบไปแล้วครับที่เอาเครื่อง3สูบมาตัดนะครับ ตอนมันแห้งไปกลายเป็นปุ๋ยเลยครับความละเอียดของหญ้า หลายๆคนสงสัยครับใบวายกับใบที่เป็นใบก้านตรงครับมันต่างกันยังไง ผมก็ตอบแบบตรงๆก็คือมันตัดหญ้าได้เหมือนกันครับแต่ว่าความละเอียดของหญ้ามันไม่เท่ากัน หลักๆคือลูกค้าอยากได้ใบที่มันตัดหญ้าได้ละเอียดลูกค้าต้องเลือกใบวายนะครับ ถ้าแค่ตัดขาดก็เลือกใบธรรมดานะครับ หลักๆเลยคือแตกต่างกันแค่ตรงนี้ครับ ที่เหลือคือการทำงานผมว่าพอๆกัน แต่ถ้าเป็นใบวายเนี่ยหน้าตัดมันจะกว้างกว่าใบใต้นะครับใบวายมันอยู่ที่1 เมตร 10 เซน ใบใต้อยู่ที่1 เมตรนะครับ ถ้าหญ้าอย่างนี้ สบายสบายครับ ถ้าไม่หนักเครื่องเลย อีกหนึ่งข้อนะครับ ที่ข้อดีของใบวายครับเวลาเราเดินเร็วๆเนี่ยใบวายมันจะตัดได้เตียนกว่าถ้าเป็นใบใต้ครับมันจะตัดไม่เอี่ยมถ้าเป็นเราเวลาเราเดินเร็วๆนะครับ ถ้าเป็นใบวายเราเดินเร็วๆเนี่ยมันจะตัดขาดดีกว่า เพราะว่าใบมันเหมือนมันหมุนสวนทิศทางกับตัวรถนะครับกับตัวล้อนะครับ ล้อหมุนเดินหน้าแต่ใบมันหมุนถอยหลังนะครับทำให้เวลาการตัดหญ้ามันเฉือนตัดได้ดีกว่า มันตัดขาดดีกว่าครับ หญ้าบางๆครับ เดินชิวๆเลย ตอนนี้ที่มันแคบนะถ้าที่กว้างๆเราไม่ต้องเดินหน้าถอยหลังครับเรา เดินวนได้นะครับอันนี้มันวนไม่ได้นะครับ พื้นที่มันไม่พอเลี้ยว ลองดูแบบเอียงๆตัดไปได้ไหม ที่เอียงๆก็ไปได้นะครับแต่ว่ามีลื่นสไลด์ลงบ้างนะครับ ตอนนี้เป็นที่รกร้างนะครับ น่าจะไม่มีตอไม้ ลองดูครับว่าจะมีไหม ลองเปิดงานรอยแรกด้วยนะครับ เครื่องดีเซลครับเวลาเจอหนักๆมันจะควันมันจะมีควันนะครับ ตอนนั้นหญ้าระดับน่าจะ2-3 เมตรได้ครับตรงนี้ ดันหญ้ายาวๆครับ ไปไหวไปไหวครับแต่ควันมีควันบ้างนะครับ ตอนนี้เป็นเครื่อง15แรงนะครับจะประมาณนี้นะครับแต่ผมว่าถ้าเป็นเครื่อง3สูบนี้ไปสบายเลยครับ3สูบตัวมือ2ญี่ปุ่นนะครับ เครื่อง3สูบจะเป็นเครื่องยี่ห้อคูโบต้านะครับ เป็นเครื่องเชียงกงนะครับสำหรับรุ่นที่เราเอามาวางนะครับ ตัวนั้นจะเป็นตัว21แรงตัวนี้จะเป็นตัว15แรงซึ่งสูบเดียวครับลองเปรียบเทียบกันดูครับความแรง คันนี้เป็นใบวายนะครับ ตัวนี้ใส่ใบวายมานะครับ ข้อดีของเครื่องดีเซลนะครับ คือมันจะประหยัดน้ำมันนะครับ ที่คนส่วนใหญ่เขานิยมเล่นกันนะครับ มันจะประหยัดน้ำมันกว่า ถ้าดีเซลกิน60นะครับเบนซินจะกินประมาณ100นึงอ่ะ ถ้าเป็นสัดส่วนนะครับ สัดส่วนค่าน้ำมันนะครับ น้ำมันเบนซินจะแพงกว่าด้วย แล้วก็เครื่องเบนซินจะกินน้ำมันเยอะกว่าเครื่องดีเซลด้วยนะครับ ถามว่ากำลังตัวไหนดีกว่ากันนะครับ ผมว่าเครื่องเบนซินกำลังดีกว่านะครับ แต่ถ้าเครื่องเบนซินทำงานต่อเนื่องทั้งวันนะมันจะร้อนจัดครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ เครื่องเบนซินจะระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับทุกรุ่นเลยครับ นี่ยกใบไว้สูงนะครับ ตัดออกมาจะเหลือตอยาวๆหน่อยครับ เพราะว่าวางต่ำมากไม่ได้ เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้ผมไม่เคยมาตัดเลยครับ มาตัดครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ต้องยกใบไว้หน่อย กลัวโดนตอไม้นะครับ ต้นไม้ระดับ 2-3 เซน 3-4 เซนเนี่ยตัดได้ครับ แต่ถ้าเป็นตอไม้ที่เขาโค่นต้นไปครับ <laughs> อันนั้นตัดไม่ได้นะครับ ต้องระวังนะครับ คนขับขับเร็วไปหน่อยนะครับ เร็วเกิน หญ้าอย่างนี้ต้องค่อยๆไปครับ เครื่องเอาไม่ไหว ต้องเดินช้าๆนะครับหญ้าแบบนี้ ตอนนี้เป็นเกียร์ไฮดรอลิกนะครับ มันเดินช้าเร็วได้ตามมือเลยครับ ช้าขนาดไหนก็ได้ครับ อยู่ที่มือเราเลี้ยงนะครับ ตัดหญ้าสูงๆครับ สูงและหนาด้วยนะตรงนี้ ดูหญ้าครับ โอ้โหควันตั้งนะครับ ถ้าหญ้าแบบนี้เกินกำลังรถนะครับ เครื่องตัวนี้ไม่เหมาะครับ ถ้าลูกค้าซื้อไปเพื่อจุดประสงค์ตัดหญ้าลักษณะนี้ผมแนะนำให้เล่นเครื่อง3สูบนะครับ เครื่อง3สูบตัว21แรงนะครับ คนขับก็ดันเกิน <laughs> ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย ตกสระแล้วมั้งถอยหลังถอยหลัง ตรงนั้นเป็นขอบสระนะครับหญ้ามันยาวมองไม่เห็น หรือว่าที่มันหนักเครื่องมันอาจจะเป็นที่ใบตีดินด้วยนะครับ ใบมันค้ำดินตรงกลางนะครับเพราะว่าตรงนั้นแบบมันเป็นโค้งตรงกลางมันเป็นขอบสระ มันเลยหนักเครื่องนะครับ ครับดูตัดต้นกระถินนะครับ โอ้ต้นนี้น่าจะ 5-6 เซนได้ครับความใหญ่ของต้น ดูเปรียบเทียบครับจากหญ้ายาวๆนะครับเหลือต้นผลเล็กๆละเอียดยิบละเอียดมากนะครับ ข้อดีของใบวายนะครับ ดันไม่ไปครับน่าจะติดดินตรงนั้นน่าจะเป็นขอบดินนะครับไปไม่ได้ ลองดูมุมนี้บ้างนะครับ หญ้าหนาๆยาวๆเลยครับผมยืนอยู่บนพื้นที่สูงครับ ผมชอบใบไว้ตัดหญ้ายาวๆครับมันผลงานการตัดมันออกมาดีนะครับหญ้ามันละเอียด ละเอียดมากๆนะครับ หนักเครื่องหน่อยนะครับแต่ว่างานตัดมันเนียนกว่านะครับ ถ้าเราไม่รีบถ้าเราไม่ใจร้อนครับผมว่าเครื่องตัวนี้ก็ตัดได้นะหญ้าหนาๆ แต่ถ้ารีบๆต้องการได้งานเร็วๆครับผมว่าเครื่องตัวนี้แรงน้อยไปหน่อย ต้องแรงกว่านี้นะครับ ถ้าค่อยๆเดินเรื่อยๆผมว่าได้อยู่ ตรงนู้นน่าจะเป็นขอบสระนะครับไปไม่ได้คล้ายๆมันเอียง เราไม่รู้พื้นที่นะครับมันเป็นพื้นที่รกแบบนี้ครับลองมาตัดดูนะครับ เจอหนักๆควันตั้งนะครับ เป็นปกตินะครับเป็นปกติของเครื่องดีเซลถ้าหนักๆแล้วควันจะดำนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับเบอร์โทร 093-215-9003 ช่างอั้มครับ น่าจะเป็นขอบสระนะครับดูแล้วมันเอียงมากเลย โอเคเดี๋ยวเราลองดูที่อื่นกันครับ ลองดูหญ้าตรงนี้บ้างครับ สูงประมาณเมตรนึงครับ ความหนานี้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงหนามาก ตามภาพนะครับ ควันตั้งกันเลย ตอนนี้เป็นเครื่องระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับทำงานหนักแบบนี้ได้ทั้งวันนะครับไม่ต้องพัก ควันดำอย่างนี้ไม่มีปัญหาเลยครับลุยต่อได้เลยครับปกติครับ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนี่คือเครื่องมันจะอึดมากครับรันทำงานต่อเนื่องได้เลยครับ โอ้โหยังโหด หญ้าหนามาก เดี๋ยวผมพาลงไปดูเศษหญ้าครับเดี๋ยวให้เขาตัดไปกว้างๆก่อน รอบใบเราเซตมาจัดมากนะครับเราทดอัตรารอบใบให้จัดมากนะครับเพื่อให้ตัดหญ้าออกมาได้ละเอียดที่สุดนะครับ ควันท่วมนะครับ ใครตัดหญ้าโหดประมาณนี้ก็จะประมาณนี้ครับการใช้งานจริง แต่ถ้าหญ้าสวนทั่วไปมันไม่ใช่อย่างนี้อยู่แล้วครับมันเป็นหญ้าบางๆนะครับเราก็ตัดได้สบายๆนะครับ ตอนนี้เรามารีวิวกันแบบโหดๆนะครับ ครับลองดูเศษหญ้าครับจากต้นยาวๆนะครับ แทบจะหมดละเอียดเละเลยครับ ข้อดีของใบวายนะครับ ดูความหนาของหญ้าครับ คือหนาจริงๆหนามาก นะครับดูเศษหญ้าครับ เหตุผลที่ทำไมมันหนักเครื่องนะครับเพราะว่ามันทั้งตัดทั้งย่อยนะครับและหญ้ามันหนามากๆ คนขับก็โหดไปหน่อยนะครับ <laughs> ไปทุกที่เลยที่ไม่น่าไปก็ไปนะครับ ครับข้อดีของรถขับสี่ครับดูตอนถอยขึ้นนะครับ สบาย ถ้าขับสองถอยไม่ได้นะครับแบบนี้ฟรีนะครับ เดี๋ยวจะว่าถอยขึ้นนะครับ รถขับสี่นะครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับเบอร์โทร 093-2159003 ช่างอั้มนะครับ สำหรับคลิปนี้ ตรงนี้เดี๋ยวผมจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ